คราวที่แล้วนะครับที่เราพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นซึ่งจะมีการเลือกตั้งในวันที่28อาทิตย์ที่28พฤศบิกายนเนี่ยนะครับ <c oughs> คำถามเลยจริงๆมีอยู่คำถามเดียวสารัาจารย์ครั้งนี้คือว่าทำไมองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันจำเป็นต้องพูด หรือกล่าวถึงหรือหยิบยกประเด็นในเรื่องของนักการเมืองกับคอร์รัปชันนะครับคือเวลาเราพูดเรื่องคอร์รัปชันในประเทศไทยเนี่ยนะครับโดยทั่วไปเนี่ยคนจะไปพุ่งประเด็นไปมองที่ตัวข้าราชการพวกเจ้าหน้าที่ของรัฐตามราัฐวิสาหกิจตามหน่วยงานกระทรวงกรมต่างๆนะครับในความเป็นจริงเรา เราต้องมองภาพอย่างนี้นะครับการคอร์รัปชันจะเกิดขึ้นได้จาก3ประสานผ่านชาติคือมันจะต้องมีข้าราชการนักการเมืองและพวกพ่อค้าเจ้าเล่เข้ามาเกี่ยวข้องกันนะครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่านักการเมืองคือบ่อกเกิดของคอร์รัปชันที่เลวร้ายที่สุดในประเทศไทยครับต้องอธิบายเพิ่มเติมนะครับก็คือว่าการกระทําของนักการเมืองเนี่ย เมื่อเขาเริ่มต้นคอร์รัปชันขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุดที่ส่งผลทำให้เกิดการคอร์รัปชันอย่างต่อเนื่องไปในภาคส่วนอื่นๆไม่จบสิน้นรุนแรงมากอย่างยิ่งนะครับอธิบายด้วยเหตุผลอย่างนี้ครับประการแรกก็คือว่าพวกนักการเมืองเนี่ยนะครับเขามีอำนาจมากตามกฎหมายผมขอ เปรียบเทียบจากในระดับประเทศก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะเชื่อมโยงมาในระดับท้องถิ่นให้ดูคือถ้าเป็นนักการเมืองระดับในระดับประเทศเนี่ยตามรัฐธรรมนูญเลยนะครับเขาจะมีอำนาจแรกคืออำนาจในการกำหนดนโยบายของรัฐของประเทศเลยว่าจะพัฒนาไปทางไหนจะให้ประเทศเดินไปยังไงนะครับหรือจะตั้งงบประมาณในการบริหารจัดการในการลงทุนของประเทศ อย่างไรมันก็ต้องผ่านการพิจารณาของรัฐสภาของสภาที่ประกอบไปด้วยนักการเมืองการแต่งตั้งข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงก็ต้องผ่านสภาเริ่มต้นจากการให้ความเห็นชอบนะครับการลงคะแนนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อดําเนินการไปแล้วเวลาจะมี ตั้งคณะกรรมการนะครับพวกองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญองค์กรลตามรัฐธรรมนูญตั้งปปชตั้งศาลรัฐธรรมนูญเหล่านี้ก็จะต้องมาผ่านการพยายาิจารณาให้การรับรองให้การเห็นชอบจากรัฐสภานะครับในรัฐสภานะักการเมืองเขาจะมีอำนาจ ในการทําหน้าที่โดยรวมของสภาเวลาเขาประชุมร่วมกันเขามีการตั้งคณะกรรมการกันมาธิการไปดําเนินการกิจการทางด้านพลังงานกิจการทางด้านคมนาคมไปดูกิจการดูแลสิทธิสตรีไปดูแลเรื่องคอร์รัปชันไปดูแลเรื่องความเหลื่อมล้ําในสังคมคือการดําเนินกิจการของภาครัฐเนี่ยพวกกันมาธิการต่างๆของรัฐสภาเนี่ยจะมีอานาจในการเข้าไปตรวจสอบกํากับซักถามไปจี้ไปเสนอให้การเปลี่ยนป ไปได้หมดครับทุกอย่างในประเทศไทยกัรบริการพว่นี้ไปได้หมดและตัวสสเองเนี่ยเขาก็ยังมีบทบาทในการที่จะไปไปสอบถามไปขอดูนั่นขอดูนี่โดยตัวของเขาเองแต่ถึงแม้จะไม่ใช่โดยกฎหมายนะครับทุกท่านครับเราทราบกันดีว่าในสังคมไทยนักการเมืองยังมีอิทธิพลมีการทำงานเป็นเครือข่ายเป็นเช่นนะครับว่าโดยตัวกฎหมายแล้วโดยอำนาจหน้าที่ของนักการเมือง มันเยอะจริงๆครับมันครอบคลุมไปทุกอย่างของประเทศไทยของระบบรัฐรัฐร,ฐรฐชาชการในเมืองไทยนะครับข้อที่สอง,องนี้ครับด้วยอํานาจของนักการเมืองเมื่อกี้มันเชื่อมโยงไปที่ฝ่ายบริหารคือรัฐบาลด้วยอย่าลืมนะครับด้วยอํานาจของนักการเมืองเนี่ยนะครับเขาจะสามารถที่จะจูงใจนะทาให้พวกข้ารชาชการนะครับหรือคนในรัฐวิสาหกิจเนี่ยมาให้ความร่วมมือกับเขา ในเรื่องของการคอร์รัปชันการโกงเมื่อข้าราชการมาเข้าร่วมกับเขาเนี่ยนะครับจะด้วยเหตุผลเพื่อความก้าวหน้าในตําแหน่งหน้าที่หรือเพื่อความมั่นคงคือใครไม่ให้ความร่วมมือเดี๋ยวย้ายเดี๋ยวเด้งอย่างเงี้ยนะครับเมื่อข้าราชการให้ความร่วมมือข้าราชการเนี่ยเขาจะรู้สายสนกลไกในระบบราชการเป็นอย่างดีครับหลังจากที่เขาอยู่รับราชการมาตั้งแต่เล็กจนจนกว่าจะเกษียณเนี่ยนะครับเมื่อเขารู้ข้อมูลทุกอย่างเขาจะรู้ว่า แต่ละจุดแต่ละจุดของกระทรวงของหน่วยงานเนี่ยมีข้อมูลเรื่องงบประมาณเรื่องของอำนาจเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของซัพพลายเออร์เรื่องของกลุ่มลูกค้าเรื่องของสัมปทานเขาจะรู้หมดเลยและเมื่อเขารู้เนี่ยเขาสามารถชี้ช่องให้นักการเมืองได้ว่าอะไรเป็นเงินเป็นทองทำยังไงไม่ถูกจับได้ ถ้าทําเรื่องนี้นะครับอย่างเช่นจะทุจริตเรื่องเมล็ดพันธุ์ข้าวจะต้องไปอาศัยความร่วมมือของกรมนี้นะครับไปอาศัยความร่วมมือของหน่วยงานนี้แล้วทําเรื่องยังไงอูุวมม่าิยังไงข้าราชการสามารถทําได้หมดไม่ว่าจะทําโครงการอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายนะครับจะต้องให้ข้าราชการเป็นคนเซ็นตั้งเรื่องตามขั้นตอนไปเสมอ ก่อนที่รัฐมนตรีจะเห็นชอบก่อนที่คอรมอร์จังมวัดข้าราชการจะต้องเป็นผู้เซ็นชื่อตามขั้นตอนไปเสมอไม่เซ็นไม่ได้และที่สำคัญนะครับข้าราชการเขาสามารถที่จะช่วยเหลือในการปกปิดข้อมูลการกระทําพฤติกรรมทั้งหมดของนักการเมืองที่เกี่ยวข้องในเรื่องนั้นๆได้ทุกท่านครับการที่จงใจข้าราชการเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องแค่ จูงใจเพื่อให้ได้รับผลประโยชน์อย่างเดียวว่าจะให้ส่วนแบ่ง5 10%อะไรอย่างนี้เท่านั้นนะครับในบางกรณีเนี่ยข้าราชการก็ถูกกดดันให้ซื้อตำแหน่งให้ซื้อตำแหน่งนะครับจ่ายเงินมาบางตำแหน่งก็20ล้าน40ล้าน50ล้านเราเราได้ยินกันเรื่องซื้อตำแหน่งตำรวจที่เป็นระดับผู้บังคับการหรือผู้บัญชาการซื้อกันที่ที่หลักร้อยล้าน นะครับอธิบดีบางกลมซื้อกันที5้0ร้ล้านตัวเลขเหล่านี้ก็เป็นตัวเลขที่เราได้ยินกันนะครับและแน่นอนว่าเมื่อนักการเมืองไปกดดันให้ข้าราชการต้องซื้อตําแหน่งข้าราชการเขาก็จะต้องไปทําทุกวิธีทางเพื่อถอนทุนคืนอาจจะไปรับการหลุดหนุนการเรี้ยไยของพวกพ่อค้าหรือไม่อย่างนั้นเมื่อเขาเข้าสู่ตําแหน่งแล้วเขาก็จะ หาทางกินส่วนแบ่งกินใต้โต๊ะหักเงินนะครับเพื่อเอาเงินเหล่านี้คืนแล้วก็ต้องทำกำไรให้ได้ต้องทำกำไรให้ได้เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไมการกระทําของนักการเมืองเนี่ยมันเป็นบ่อเกิดให้เกิดการคอร์รัปชันนะครับนักการเมืองไม่ได้ทำงานโดยโดยอิสระโดดๆนะครับเขายังต้องอาศัยพึ่งพาเครือข่ายของพ่อค้า ของนักลงทุนนะมันก็จะลามไปตรงนั้นเลยล่ะว่าพวกพนัค้านักลงทุนเนี่ยถ้าทําแล้วมีการจ่ายแต่โตแน่นอนเขาก็าต้องตักตวงทากําไรให้ได้ผลประโยชน์มากที่สุดกําไรมากที่สุดก็ไหนๆก็เสียเงินไปแล้วอะ่ะมีความเสี่ยงมากไปแล้วอะ่ะนะครับตรงนี้จะทําให้เราเห็นว่า การกระทำของนักการเมืองมีอํานาจมากเหลือเกินและมันจะไปบ่อนทำลายระบบราชการมันจะไปทำลายการแข่งขันทางการค้าอย่างเสรีแล้วไปเกิดการบิดเบือนเพื่อให้เกิดผลประโยชน์คอร์รัปชันได้เราคงเห็นภาพตรงนี้แล้วใช่ไหมครับในทางเดียวกันครับถ้าเราย่อส่วน ในระดับประเทศมาเป็นการเมืองในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอบตอรเรารู้กันดีว่ามันสามารถที่จะเรียกรับผลประโยชน์ได้จากการบรรจุข้าราชการบรรจุเจ้าหน้าที่การแต่งตั้งการซื้อตำแหน่งจะโยกย้ายก็มีการจ่ายเงินค่าตำแหน่งค่าย้ายคิดเป็นหลักกิโลนะครับจะเซ็นใบอนุญาตคนในชุมชนในตำบลน,นะครับจะสร้างบ้านสร้างตึก สร้างหอพักก็ต้องมาทําเรื่องขอใบอนุญาตราคาถูกแพงขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันใหญ่มากน้อยทํำผลประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับเราได้ยินเรื่องคนต่างถิ่นต่างที่จากจังหวัดอื่นหรือจากกรุงเทพเนี่ยมาลงทุนในในในเขตอบอตอนะครับอาจจะเป็นอาจจะไปตั้งโรงงานหรืออาจจะไปตั้งบ่อกําจัดขยะนะครับ ในขั้นตอนของการขออนุญาตการทำ EIA การประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยบ่อยครั้งที่เราได้ยินก็คือว่ามีการจ่ายเงินจ่ายทองกันบ่อยครั้งที่เราได้ยินก็คือว่าผู้บริหารของอบตเนี่ยรับเงินจากเขาอนุญาตขึ้นไปมั่วๆนะครับขออนุญาต,อ,อ,ญาตอย่างหนึ่งสร้างอย่างหนึ่งนะครับหรือสร้างเกินกว่าจํานวนที่ขอ มีที่ขอไว้ในใบอนุญาตจนส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทําให้ชาวบ้านชาวช่องที่อยู่ในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนเห็นไหมครับด้วยอํานาจในลักษณะเดียวกันกับในระดับประเทศในรัฐสภาเมื่อมันย่อส่วนมาอยู่ในท้องที่เรามันก็ส่งผลกระทบได้เช่นเดียวกันในตอนที่แล้วผมได้พูดถึงเรื่องปัญหาคุณภาพน้ำปลาที่ไม่เหมาะสมในการบริโภคเอามากินเอามาใช้ตัวนี้ก็จะแก้ได้ยาก ยิ่งมีการถ่ายโอนอำนาจจากกระทรวงมหาดไทยหรือจากตำรวจจากกระทรวงศึกษาจากหวยงากระทรวงต่างๆให้มาเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมากเท่าไหร่ความเสี่ยงที่จะเกิดความเดือดร้อนของชาวบ้านเพราะผู้บริหารไม่เก่งผู้บริหารไม่ใส่ใจผู้บริหารทุจริตจ้องแต่ผลประโยชน์เห็นแต่ประโยชน์ของพวกพ้อง อันนี้มันก็จะมากขึ้นอันนี้คือที่มาที่บอกว่าทำไมเราต้องใส่ใจในเรื่องการเลือกตั้งนักการเมืองถึงแม้จะเป็นในระดับท้องถิ่นพื้นที่เล็กๆแต่อันนี้ต่อไปมันจะเป็นภาพสะท้อนเป็นรากฐานของการเมืองในระดับประเทศในระดับชาติด้วยเช่นเดียวกันครับในการเลือกตั้งเนี่ยทุกคนที่อยู่ในอบตอที่อายุถึง นะครับอยู่ในเกณฑ์เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันได้ท,ทุกคนเท่าเทียมกันนะครับพลังสำคัญคือคนรุ่นใหม่ที่เราพูดถึงมากเพราะว่าคนรุ่นใหม่เป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจมีโลกทัศน์มีมุมมองอะไรแปลกๆท,ที่ที่น่าคิดน่าสนใจนะครับมีพลังในตัวของตัวเองที่จะเชื่อมั่นว่าชุมชนของเราพัฒนาได้สร้างได้เติบโตได้และอนาคตมันจะเป็นอย่างไรคนเหล่านี้ยังมีพลังที่จะช่วยกันคิดครับ เพราะฉะนั้นทุกๆคนเนี่ยเราก็จะต้องมาช่วยกันนะครับนอกจากทำความเข้าใจแล้วยังต้องช่วยกันในการคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วบอกเล่าให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนของเราให้ได้เข้าใจในสิ่งที่เราคิดเราเห็นเราเข้าใจนะครับในการเลือกตั้งอย่าเพียงแต่มองว่าใครเข้าหาเราหรือใครประกาศนโยบายที่สวยหรูอย่างไรนะครับแต่คนรุ่นใหม่คงต้องช่วยกันคิด กันต่อไปแล้วว่าเราอยากเห็นชุมชนของเราเป็นอย่างไรแล้วสิ่งที่เราอยากเห็นเราสามารถที่จะเสนอแนะให้กับคนที่มาเสนอตัวเพื่อรับการเลือกตั้งและเมื่อเราเสนอแล้วเขาจะรับฟังไหมจะดําเนินการในสิ่งที่มันเหมาะสมกับพวกเราไหมถ้าเขาไม่เปิดใจไม่รับฟังแน่นอนโอกาสที่เขาจะมาช่วยเราพัฒนาชุมชนมันก็จะน้อยไปนะครับเราต้องช่วยกันดูว่า คนที่จะมาสมัครนี้มีประวัติเป็นมาอย่างไรในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเคยเป็นลูกจ้างเป็นข้าราชการหรือเคยเป็นพ่อค้าธมาค้าขายเขาซื่อสัตย์หรือเขาคดโกงเขารับผิดชอบหรือทำงานไปวันๆเพื่ออยู่เอาตัวรอดเพียงเท่านั้นเองนะครับข้อมูลเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาประมวลครับคนรุ่นใหม่มีความรู้มาก อาจจะมากกว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในเรื่องของเทคโนโลยีก็ต้องช่วยกันเอาสิ่งเหล่านี้มาช่วยกันเผยแพร่ข้อมูลให้ทุกคนในชุมชนได้รับรู้เข้าใจในทางเดียวกันให้กว้างที่สุดมากที่สุดเพื่อให้เราได้คนที่เหมาะสมมีความตั้งใจจริงๆครับนักการเมืองที่จะมาเป็นผู้บริหารอบอรตอเขาคือ คนที่สามารถกลุ่มอำนาจในการบริหารจัดการการกำหนดนโยบายการใช้งบประมาณการที่จะขับเคลื่อนหน่วยงานในพื้นที่จะให้ไปทางไหนทางไหนนะครับถ้าเขาเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ชุมชนของเราก็จะเจริญได้มากมีเงินร้อยบาทอาจจะทําให้เจริญได้มากกว่า100แต่ถ้าเขาเป็นคนไม่มีวิสัยทัศน์ต่อให้มีหมื่นแสนล้าน เงินก็จะหมดสูญไปและถ้าเขาเป็นคนขี้โกงเงินของเราพาษีของเราก็จะสูญเปล่าไปอันนั้นจึงเป็นเรื่องจริงครับว่านักการเมืองส่วนท้องถิน่นสมาชิกอบตอนายกอบตอเป็นคนสัมพันธ์ที่จะช่วยสร้างความเจริญให้กับชุมชนของเราและเป็นหน้าตาของชุมชนของเราด้วยอย่าลืมวันอาทิตย์ที่28พฤศจิกายนนี้ เราทุกคนต้องไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งสมาชิกอบอตอครับ28พฤศจิกายนนี้จะได้การเลือกตั้งสุดจริตแค่ไหนคนที่มีบทบาทสำคัญที่สุดคือประชาชนหยุดขายเสียงจุดเปลี่ยนประเทศคอลัมน์หมายเลขก7สวัสดีค่ะทุกคนสามารถติดตามดูและฟังย้อนหลังได้ไม่ว่าจะเป็นทาง y o u u u b e Podcast, p พ d e a t ทและ s o u u n d คร u d พิมพ์ชื่อรายการ a Now แลนเทวิสเตอร์และเว็บไซต์